นี่ครับเรามาชมตัวเผือกอีกตัวครับ
คนเริ่มรู้จักเยอะแล้ว
เจ้าสุรนาถฟาร์ม เป็นเผือกครับตัวนี้ ใครสนใจ แฟนๆควายเผือกครับ ตัวนี้ไม่ธรรมดาครับ <laughs> พี่ครับ สวัสดีครับพี่ครับช่วยแนะนำหน่อยครับว่าฟาร์มเรามาจากที่ไหนครับพี่ชื่อฟาร์มอะไรครับสระบุรี ชื่อฟาร์มอะไรครับพี่ อ๋อสุรศรีนาดฟาร์ม ตัวนี้ชื่ออะไรครับพี่ เจ้ายอดรัก เจ้ายอดรักครับ
ไม่ได้เข้ารอบ
ขออนุญาตนะครับ <laughs> นี่ครับเรามาดูตรงสว่างสว่างกันครับพี่น้อง ดูครับ อายุเท่าไหร่ล่ะครับพี่ตัวนี้
2 ขวบ 3 เดือนครับ
2 ขวบ 3 เดือน โอ้โหฟัน
เห็นมันมีรถสุขาไหม
ยังฟันน้ำนมอยู่นะครับ ตัวนี้
รถสุขาเขียวๆเนี่ย
ธรรมดามากครับพี่
อยู่ตรงหน้ารถสุขา
ลักษณะเด่นของเขานะครับ ที่เห็นได้ชัดมีอะไรบ้างครับพี่ ช่วยแนะนำให้พี่น้องได้รับฟังหน่อยครับ
ก็ โครงสร้างใหญ่ครับ
เป็นเผือกที่โครงสร้างใหญ่นะครับ ตัวนี้คือใหญ่มากใหญ่แต่เด็กเลย
ครับ
<laughs> เป็นลูกแม่ไหนครับพี่
ลูก แม่เหลืองครับ
ลูกแม่เหลืองบวก
หลานครับเป็นหลาน
มังกร อ๋อ
แม่เหลือง
หลานแม่เหลือง
มังกรภูพานของเฮียปานนะครับ
อ๋อ <laughs> ครับสวัสดีครับ
แต่แม่เขาเป็นสายเพชรอุดร
อ๋อแม่เป็นสายเนื้อหนังสายเพชรอุดรใช่ไหมครับ
นี่เอามาเลย
สุดยอดมากครับ
เอาควายลงยัง
หน้าเขาลำเทียนดีมากครับพี่น้องหัวกระบาลใหญ่มากครับ อายุแค่2 ขวบหน่อยๆสูงเท่าไหร่นะครับอีก
น่าจะ60 บวก
160 บวกครับตัวนี้ เป็นพ่อพันธุ์ที่มาดีมากๆตัวหนึ่งครับของวงการควายเผือกครับ เราดูด้วยลายมุมนะครับพี่น้อง พี่ครับตอนนี้พอมีน้ำเชื้อขายไหมครับ
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
อ๋อยังรับผสมจริงไหมครับตอนนี้
ยังครับ
อ๋อแต่ก็ต้องไปคุยกันเอาเนาะถ้าใครชอบยังไงรออีกนิดนึง
ต้องร ออีกนิดนึง เดี๋ยวให้เสร็จงานนี้ก่อน
ครับให้เสร็จงาน
ค่อยคิด
<laughs> พรุ่งนี้ส่งลงประกวดอยู่ใช่ไหมครับพี่
ครับครับฟันน้ำนมครับ
อ๋อ ฟันน้ำนม โอ้มี <laughs> พูดไม่ออกฟันน้ำนมแล้วหันมามองควายโอ้โห พูดไม่ออกเลยครับวันนี้เดี๋ยวเรามาดูท้ายกันครับเราเพิ่งมาถึงใช่ไหมครับพี่
ครับเพิ่งมา
อ๋อแล้วก็ถ่ายแป๊บเดียวนะครับเพราะว่าไม่อยากกวนน้องเขานานนะน้องให้น้องได้พักผ่อนครับ ก็ ดูโคนห่างดูท้ายครับ ไข่ก็ดีนะครับ ไม่ธรรมดาครับ สวย สำหรับใครติดตามน้ำเชื้อก็จำชื่อฟาร์มพี่เขาไว้ครับสุรศรีนาถฟาร์มนี่ณเมตตาครับ <laughs> ใครสนใจนะลอง search ใน Facebook หรือใน YouTube ดูก็ได้ครับ น่าจะมีนะครับ ตัวนี้ เพราะว่าควายระดับนี้แล้วต้อง มี Facebook ไหมครับพี่
ตัวผมเองอ่ะยังไม่เคยลงเลย
อ่า
มีแต่คนอื่นเอาไปลง
อ๋อ อ๋อมีอยู่ใช่ไหมครับอ่า
มีของลูกสาวมีของลูกมี
พี่ครับขอสอบถาม Facebook หน่อยครับพี่เผื่อใครสนใจติดต่อสั่งซื้อน้ำเชื้อไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับพี่
เป็นเพจสุรศรีหนาถฟาร์มค่ะ
อ๋อเพจสุรศรีหนาถฟาร์มครับช่วยเบอร์โทรติดต่อเบอร์อะไรครับพี่
086
ครับ
เบอร์อะไรล่ะ 061
<laughs> โอเคครับ <laughs> นี่นะครับ โทรไปที่เบอร์นี้เลยนะครับ 0614598924 หรือเบอร์แรกก็ได้ครับ เราติดต่อได้เลยครับ ใครสนใจจองน้ำเชื้อ เจ้ายอดรัก ไว้นะครับแนะนำครับเผือกตัวนี้ไม่ธรรมดาครับ ครับ แล้วก็ขอบคุณพี่มากนะครับ ครับแล้วเราไปชมตัวต่อไปกันต่อครับ ไป ไปแล้วครับ
ไม่เอานะลูก
<laughs> พี่ครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับ